บทที่ห้า แคโรไลน์ ฉันคิดว่าฉันพร้อมสำหรับสิ่งนี้แต่ฉันไม่จากการสัมผัสกระตุ้นความรู้สึกของนิ้วมือของเขาเมืองผิวหนังที่เปลือยเปล่าจับลมหายใจของมันคนเอาสายรัดของบราจากไหล่ของเขาและพ่นลงไปพรวิ่งด้านหลังของมือของเขา เหนือแขนของฉันเพื่อให้ขนลุกวิ่งทั่วผิวของฉัน ดินยกคางของฉันและฉันมองไปที่เขา หายใจสิที่รัก ฉันน่าจะละอายใจที่เขาต้องเตือนฉันให้หายใจแต่ฉันไม่อายเลย ความจริงก็คือที่นับตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเห็นเขาเขาทำให้ฉันแช่แข็งด้วยความปรารถนา ผมส่ายหัวหายใจออกช้าๆเขายังคงมองมาที่ฉันในขณะที่นิ้วมือของเขาเลื่อนลงด้านข้างของชุดชั้นในของฉันอย่างช้าๆลดลงจนกว่าพวกเขาจะสมบูรณ์ถอดพวกเขาออกจากเท้าของฉันคุกเข่าในด้านหน้าของฉันเขามองไปที่ฉันเปลือยกายจิ๋มเขาจ้องฉัน มานานจนเริ่มไขว้ข้างหน้าแต่เคนหยุดฉัน ฉัน อย่าเขาก้มลงและจูบกองของฉันและลมหายใจอ่อนของเขาจี้ขนสั้นมี เขาหันฉันไปรอบๆจนกระทั่งเท้าของฉันตีเก้าอี้และผลักดันฉันกลับเพื่อให้ฉันสามารถนั่งบนมัน ฉันเปลือยกายมากขึ้นกว่าที่เคยเพราะคนที่อยู่ระหว่างต้นขาของฉันเขาวิ่งมือใหญ่ของเขามากกว่าขาของฉันและบีบสะโพกของฉันแน่นขาใหญ่ชุดชั้นในถุงน่องถุงน่องในล่อนไหล่กว้างของเขาฉันสั่นด้วยความยินดีที่มือ ของเขากำลังทำกับฉันราวกับว่าเขาไม่ได้เขาสามารถรับเพียงพอและลูบไล้ทุกชิ้นส่วนของผิวเปลือยของฉันเขายืดขึ้นและผ้าหยาบของเขากางเกงยืนเกาผิวเปลือยของต้นขาของฉัน เมื่อตัวต่อตัวชายคนนั้นจูบฉันและลิ้นของเขาแทรกซึมเข้าไปข้างในพบกับฉันเขายังคงมันทำงานได้อย่างมหัศจรรย์โดยการนวดเนื้อนุ่มของหน้าอกของฉันซาดิสการทรมานมัดไว้ด้วยนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้และฉันหอบ และจูบของเขาทวีความรุนแรง สะโพกของฉันย้ายบนเก้าอี้ราวกับว่าพวกเขามีจิตสำนึกของตัวเองแรงเสียดทานระหว่างขาของเขามีอยู่แล้วมันทนไม่ได้แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องการมากกว่านั้นฉันต้องการมากกว่านี้ ฉันคว้าเสื้อของเขาและดึงมันขึ้นมาเหนือหัวของเขาเขาช่วยให้ผมถอดมันออกได้อย่างง่ายดายแต่ทันทีที่มันทำทำคนเริ่มจูบฉันคึกอีกครั้งฉันกอดรัดไหล่ของเขาด้วยมือของฉันแล้วกลับมาของเขาและภายใต้ด้วยนิ้วมือของ ฉันฉันรู้สึกว่ากล้ามเนื้อแข็งหดตัวจากการสัมผัสของฉันแล้วมือของฉันย้ายไปของเขาหน้าอกจากการที่คนครางและโยนหัวของเขากลับมาฉันทนไม่ไหวแล้วฉันจะลงไปข้างล่างและฉันดูดหัวนมของเขาเข้าไปในปากของ ฉันกัดเบาๆในขณะที่มือของฉันทำงานบนหัวเข็มขัดของเขาเขาห่อแขนของเขารอบหัวของฉันกดมันกับหน้าอกของเขาจนกว่าฉันจะปลดกระดุมกางเกงยีนของเขาและฉันดึงกางเกงในออกแล้วห่อฝ่ามือไว้รอบองคชาตของ ฉัน กระเจียวของเขาใหญ่มากฉันมองลงไปที่ปีศาจตัวนี้ที่ฉันจับอยู่ในมือของฉันแม้ยืดนิ้วมือของฉันฉันฉันไม่สามารถห่อแขนของฉันรอบตัวเขาอย่างสมบูรณ์ เขาจะไม่พอดีภายในฉันผมครางเป็นนิ้วมือของเขาเริ่มที่จะกอดรัดริมฝีปากของหีของฉันฉันทั้งหมดเปียกตื่นเต้นเป็นไปได้ที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยในชีวิตของฉันฉันรู้สึกว่าเขาจมลงไปในตัวฉันหนึ่งนิ้วและเริ่มยืดผมเอน สะโพกของฉันไปทางมือของเขาเพราะสิ่งที่เขาทำเป็นเช่นนี้ดีแต่ไม่พอและมันจะเป็นจนกว่าจะเติมเต็มฉัน มันจะพอดีเคนจูบฉันที่ริมฝีปากแล้วดึงกลับเพื่อตอบสนองสายตาของฉันเราเราจะสมบูรณ์แบบสำหรับแต่ละอื่นๆเขาบอกว่ามันเป็นถ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังคำเหล่านี้แต่ฉันยังตั้งสมาธิไม่ได้เรื่องนี้ไม่ใช่ตอนนี้เขาดึงออกไปจากฉันยืนขึ้นและดึงออกกางเกงยืนและชุดชั้นในของเขาอย่างสมบูรณ์แล้วเขาเตะมันออกไปชายคน หนึ่งเอื้อมมือออกไปฉันและฉันเอื้อมมือกลับด้วยความปรารถนาดีเคนมารับฉันเขานั่งบนมือของเขาและฉันนั่งบนตักของเขาสายตาของฉันตกอยู่ระหว่างร่างกายของเราและทางบ้านอมควยหัวควยดูดด้วยปากฉันไม่ได้คิด เกี่ยวกับมันแต่เริ่มจูบมันด้วยมือของฉันจากปลายไปฐานบีบเบาๆคนที่โน้มศีรษะของเขากลับกับด้านหลังของเก้าอี้และฉันบีบฝ่ามือของเขาอีกครั้งเกสโตรกมือใหม่ ฉันต้องการที่จะอยู่ในตัวคุณแคโรไลน์เดี๋ยวนี้ เขาได้เริ่มต้นแล้วที่จะยกฉันขึ้นวางฉันเหนือของเขากับองคชาตฉันคุกเข่าลงบนดินเพื่อให้มันง่ายขึ้น ฉันมองไปที่ชายคนนั้นอีกครั้ง ฉันสะอาดเพียงครั้งเดียว เขาส่ายหัวและกล้ามเนื้อของเขาแน่น ฉันไม่อยากได้ยินเกี่ยวกับผู้ชายคนอื่นจากนี้ไปมีแค่ฉันและมีเพียงข้าเท่านั้นที่จะอยู่ระหว่างต้นขาของเจ้า ฉันพยักหน้าให้เขาและความหวังผุดขึ้นในจิตวิญญาณของฉัน ฉันสะอาดเขามั่นใจฉันช้าเข้าหีของฉัน ฉันรู้ว่ามันคุ้มค่าพูดคุยเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มันจะมีสิทธิ์ที่จะยกปัญหานี้แต่ทันทีที่เขามันเติมเต็มฉันความคิดนี้หนีออกจากจิตสำนึกของฉันเมื่อคนเริ่มที่จะค่อยๆใส่ฉันมันเยี่ยมมากสปริงเริ่มบิดในร่างกายของฉัน และฉันไม่สามารถต้านทานมันและฉันไม่ต้องการ เสียงของร่างกายเข้าร่วมเติมห้องอาจจะมีพายุโหมกระหน่ำข้างนอกแต่ก็ไม่มีอะไรเทียบกับที่หัวใจของฉันเต้นรำในอกของฉันครีมพายการสอดใส่คู่ขาวเย็ดดำนวดสมัครเล่นแก่ๆรุ่นแม่เย็ดรุ่นลูกฉันเริ่มที่จะย้าย ฉัน ช่วยตัวเองไม่ได้ฉันค่อยๆยกตัวเองขึ้นแล้วเลื่อนลงอีกครั้งมือของเขาพวกเขาจับสะโพกของฉันแน่นช่วยยกขึ้นและลดลงชายคนนั้นมองมาที่ฉันและจากเพื่อจ้องมองของเขามีเพศสัมพันธ์ของเราดูเหมือนว่าคลั่งดังนั้นที่หีของ ฉันแน่นห่อรอบไก่เขาครางยาว บ้าจริงเขาคราง สะโพกของฉันตอบสนองต่อแรงผลักดันของเขาทุกครั้งและเมื่อเขาลดมือของเขาลงและกอไปยังอวัยวะเพศหญิงผมกรีดร้องชื่อของเขาและสะโพกของฉันเริ่มที่จะเคลื่อนไหวอย่างรุนคนจ้องมองมาที่ฉันสิทธิ์ของเราและเช่นเดียว กับสัตว์ที่เรายอมจำนนต่อแรงกระตุ้นนี้บลอนไม่ยอมใครง่ายๆเลียขนาดเล็กหัวนมวัยรุ่นกับเมล็ดพันธุ์ของคุณ ฉันหายใจไม่ออกฉันพยายามที่จะเติมปอดของฉันกับอากาศแต่เพียงกระซิบคว้ามันด้วยปากของฉันนอนอยู่ด้าเคนพยายามที่จะเข้าถึงสติของเขา ชายคนนั้นห่อแขนของเขารอบตัวฉันและเมื่อฉันพยายามที่จะลุกขึ้นเขาจะกระชับด้ามจับของเขาเท่านั้นฉันนอนลงและฟังจังหวะหัวใจของเขาซึ่งหลังจากที่วิ่งช้าหันไปจังหวะคงที่ บทที่หก ดิน แคโรไลน์ยืนขึ้นแต่ฉันไม่ปล่อยให้เธอหนีไปเรายังคงเชื่อมต่อกันและฉันจะไม่โกหกส่วนหนึ่งของตัวฉันเขาต้องการให้ทุกอย่างเป็นแบบนั้นผิวของเธอเปล่งประกายด้วยลูกปัดของเหงื่อผมของเธอคือกระเซิงแต่สำหรับฉันเธอ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก คุณจะไปไหนผมขอให้เธอดัดลงเพื่อให้เส้นทางของการจูบลงคอของเธอ และฉันก็รู้สึกว่าความปรารถนาจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งด้านล่างฉันต้องการเธออีกครั้ง เธอได้รับขึ้นจากฉันและฉันดูเป็นหญิงสาวพยายามที่จะดึงเสื้อผ้าเสื้อยืดและกางเกงขาสั้นร่างกายของคุณอยู่ห่างจากตาของฉันฉันลุกขึ้นและไปหาเธอแต่เธอจับมือของเธอออกจบการแต่งกายไม่ได้เลยมองมาที่ฉัน มองมาที่ฉันฉันต้องการ เธอดูเหมือนจะปฏิเสธการมีตัวตนของฉันโดยไม่มองมาที่ฉัน ฟังนะฉันขอโทษปกติฉันไม่ทำแบบนั้นฉันกำลังทำอยู่พระเจ้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะพายุ แล้วผมก็ขัดจังหวะเธอ คุณจะเปลี่ยนความผิดทั้งหมดที่จะพายุคุณเพิ่งเข้ามาในอ้อมแขนฉันแคโรไลน์สำหรับฉันนี่เป็นสิ่งที่มากกว่าพายุ ใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงอารมณ์เสียหญิงสาวยกมือของเธอในอากาศ ขอเดินไปตามทางแห่งความอัปยศอย่างสงบได้ไหมฉันสับสน แคโรไลน์คลุมหน้าด้วยมือของเธอฉันอยากจะกอดเธอและบอกเธอว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยแต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นนั่นเป็นสิ่งที่เธออยากได้ยินยังไม่ถึงเวลา ฉันเดินไปหาเธอฉันไม่ได้แตะต้องเธอเพราะฉันไม่อยากให้เธอไปไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ ให้ฉันเอาอะไรให้ดูได้ไหมฉันกำลังขอร้องอยู่ เธอยังคงพยายามที่จะไม่ตอบสนองสายตาของฉันและยักไหล่ของเธอ ฉันถือออกมือของฉันกับเธอฉันยังเปลือยกายอยู่เหมือนเมื่อก่อนน้ำผลไม้ของเธอแห้งบนไก่ของฉัน เพื่อนสนิทเพื่อนเพื่อนแม่ร่วม